โย่ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ผมห่างหายการลงคลิปใน YouTube ไปประมาณหนึ่งปีเต็มเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเกมที่ผมสร้างในโปรแกรม GDevelop นะครับผม ก็จะเป็นยังไงฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ พอดีฝนตกวิธีการสร้างก็เบสิกง่ายๆเลยครับ ก็แค่ลากโค้ดมาวางแล้วก็ อันนี้ก็ออกแบบในโปรแกรมอะไรก็ได้มามาวางใน GDevelop ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าทุกคนอยากทำตามก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นโค้ดพื้นฐานเบสิกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่อยู่หน้าเกมเลยนะครับ ไปกัน โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เกมนี้ก็เหมือนเกมมาริโอเลยนะครับ กด play ได้เลย วิธีการเล่นก็ถ้าเล่นในคอมกดปุ่มลูกศรทางขวานะครับ เดินหน้าถอยหลังก็กดซ้าย กระโดดก็ spacebar เลยนะครับ ก็เดินปกติเลยนะครับผม พอเจอศัตรูก็กระโดดเหยียบนะครับ ถ้าไม่เหยียบก็จะโดนศัตรูเล่นงานเลย ส่วนเราก็เหยียบอ่านี่ไม่ผ่านแบบนี้นะครับ ก็กด replay ใหม่ เกมก็ไม่ได้ยากอะไรทีนะครับ ต้องใช้สมาธินะครับ ถ้าโดดได้ถ้วยด้านบนจะได้พันเหรียญเลยนะครับ เอ้ยไม่ใช่พันเหรียญเลยพันคะแนน อันนี้ก็เข้าเลเวลสองเลยนะครับ ก็เก็บเหรียญตามปกติ แต่ห้ามโดนสัตว์ประหลาดตรงนี้ครับผมสไปสไปโอเคครับ เกมของผมก็จะมีประมาณสามด่านเลยครับ เดี๋ยวมีแผนจะทำต่อเป็นหลายด่านเลยครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะ อันนี้ก็เป็นด่านสามแล้วนะครับผม ห้ามโดนไอ้สัตว์ประหลาดนะครับผม วิธีเข้าเส้นชัยก็ ไปที่ธงตรงนี้ครับผมเดี๋ยวจะเด้งไป ที่เส้นชัยเลยนะครับผม อันนี้ก็ ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวถ้ากดปุ่ม ตรงนี้ก็จะเป็นกลับไปที่เมนู นะครับ แล้วก็กดปุ่ม exit เขาจะถามอีกเราว่าจะออก ใช่หรือไม่นะครับ ผมก็ไม่ต้องการออกก็กด no อันนี้กลับไปที่หน้าเมนู ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้า